วันเอง
อันนี้คือภาพรวมนะคะ อันนี้คือภาพรวมที่ไม่ได้ขยายนะคะ
ให้เขาเห็นเต็มแผ่นดิ
เห็นแล้วเต็มแผ่นอะ
พอแล้วงั้น โอ้โหนี่อย่างกับยาเส้นเลย
อืม เนี่ยกำลังเดินอยู่เลย
คุณคิดเอาเองว่าจำนวนประชากรเห็บ สักเท่าไหร่ อันนี้แค่ผนังด้านเดียวนะของห้องนะเพียงแค่ผนังด้านล่างนะ
เนี่ยคือใช่
เรายังไม่ได้ดูรอบห้องเลย
คือใช่หมดเลย
แต่ว่าอันนี้นะขอบอกนิดนึง ว่ามันติดกับห้องน้ำฮะผนังด้านนี้มันจึงว่าคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะชอบความชื้นนะ เพราะว่าผนังด้านนี้จะอยู่ติดกับห้องน้ำ ไอ้ส่วนที่โตแล้วก็มีนะเนี่ยคุณมาดูดิ คุณมาดูดิตัวที่โตแล้วอะ
โอ้ย แค่นี้ก็คิด แค่นี้ก็ โอ้ my god
คนที่โตตัวที่โตขึ้นมาหน่อยนึง
เนี่ย
ก็มีอยู่ พอโตขึ้นมาหน่อยมันก็เริ่มไต่ขึ้นสูง แล้วมันจะลงมาต่ำ เพราะว่ามันจะหาเลือดหาอาหารกิน ผมระแวงมากเลยครับ
น่ากลัวมากอ่ะ คือช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยใช่ไหม
อันนี้มันจะติดห้องน้ำไงมันชอบมันอยู่ได้ก็เพราะมีความชื้น ยิ่งถ้าฝนตกนะ มันจะไปรวมกลุ่มมันมันน่าจะมันน่าจะหนาวนะ
อ่ะคิดดูนะ คือบอกเลยว่าในกระดาษเนี้ยหลักหมื่น
จะรวม จริงอ่ะ
หลักหมื่นชัวร์
อันนี้ใช่ป่ะคุณ
หลักหมื่นชัวร์
ไม่ใช่ จริงเหรอ ถึงเหรอ จะถึงแล้ว
กูต้องรีบเผาแล้ว เพราะว่า
เอาไป
มันกำลังเริ่มเดินแล้ว มันเดินออก
มันขยับได้ไงมันติดเทปอยู่
มันเดินเต็มไปหมดเลยบนกระดาษ
มันติดเทปอ่ะ
มันเดินใต้เทปมันยังเดินเลย
หืม
จริง
มันจะเดินได้ไงคุณ
โอ้โหคุณ
ผมก็แปลกใจนะมันแข็งแรงขนาดนั้น
มันสุดยอดอะ
ไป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 
เนี่ยคุณมันเดินเดินเต็มเลย เดินเต็มเลย
ขอดูหน่อยมันเดินตรงไหน
เดินเต็มเลยค่ะ
อันนี้ผมจะเห็นว่ามันเดินจริงด้วยที่กระดาษเลยนะนี่มันเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
มันเคลื่อนไหวแล้วเราต้องรีบรีบเผาตรงนี้แล้วแหละ
ใช่
เราไม่เผาที่ไกลๆเราเผาตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ อย่าเอาออกไปข้างนอกเลย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปลิวใส่ตัว
เดี๋ยวจะกระจาย
เอาไปเช็คมาเดี๋ยวผมไปหยอก
คือโหกลัวมาก น่ะ คุณว่าไม่เดินได้ไงเนี่ย มันเดิน เดินออกมาจากเทปแหละ เต็มเลย อือหือ
รีบเผาแล้วก่อนที่มันจะขึ้นขึ้นมือเรา
ใช่ใช่ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยคิดว่าหลักหมื่นอะ อาจจะหลัก คือคลัสเตอร์หนึ่งก็ เป็นร้อยอะ แล้วกี่คลัสเตอร์
ผมไม่ค่อยกล้าจับแล้ว
กลัว
มันจะขึ้นมือ ติดไหม
ไม่ไม่
ดับแล้ว
คือก่อนหน้านี้เราเคยเจอแต่แบบไม่เคย
ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้
เจอว่ามันจะเยอะขนาดนี้ คือเคยเจอแค่แค่เทปเทปเดียวสั้นๆเลยอะ คือเจอสักประมาณโอ้ สองร้อยตัวสามร้อยตัว คือสักประมาณสี่ห้ากลุ่มห้าคลัสเตอร์
ชุดใหญ่เลย
แต่ในชุดใหญ่
ดึงออกไปก็วิ่ กระดาษซ้ำลงมาแผ่นนั้นซ้ำลงมาเลย วางลงไปเลย ซึ่งแม้แต่ผนังปูนที่ทาสีอะคริลิกมันก็ยังมีนะครับจะหาว่าไม่มี อันนี้คัตเตอร์เล็ก ย่อย
ไม่ทราบ
ยังถ่ายอยู่ หมดแล้ว